ผมว่าหลายคนคงรู้จักวรรณกรรมจีนเรื่องนางพญางูขาว ที่นี่ยังเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดหนึ่งในหกของประเทศจีน เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ มีทัศนียภาพที่สวยงามเมืองหนึ่งของจีน เป็นเมืองดิจิทัลไร้สายทั้งเมือง และอื่นๆอีกมากมาย และนี่คือ หางโจว
อ่าที่หางโจวตอนนี้นะครับ สะพานลอยข้ามถนนเขาก็จะใช้บันไดเลื่อนให้ แล้วก็คืนนี้นะครับ เราจะมานอนพักที่โรงแรมนี้
เดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศในห้องอาหารเช้าของโรงแรม ว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างครับ บรรยากาศภายในห้องก็ตกแต่งสไตล์จีนร่วมสมัย ห้องอาหารมีขนาดเล็กดูอบอุ่น เหมือนกินข้าวอยู่ในห้องครัวร่วมกับญาติ
อันนี้ก็จะเป็นแนวผักดองครับ มีกินกับอันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวต้มจีน
เป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆ เน้นไปทางผักและผลไม้
จะมีข้าวผัด
มีโจ๊กข้าวผัด ซาลาเปาไส้กรอก
ผัก
และไข่
อาหาร แล้วก็ผักต้ม นี่ก็เป็นตู้ติ่มซำ ดูมีอะไรกิน ประมาณ
หลังจากทานอาหารเสร็จ ก็ออกมาเดินเล่นยืดเส้นยืดสาย สำรวจดูเมืองหางโจวกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง บรรยากาศโดยรอบมีความสะอาด มองดูแล้วสบายตา ร่มรื่น บรรยากาศดี เหมาะแก่การเดินเล่นเป็นอย่างมากครับ
อีกห้าสิบเมตร เดินลงบันไดทางด้านขวา เลี้ยวขวา เข้านานซางคายสตรีทแล้วอีก
ระหว่างทางที่จะเดินไปถนนเหอฝางเจีย จะได้เห็นบรรยากาศร้านขายของที่มีกลิ่นอายวัฒนธรรมจีนโบราณ ประยุกต์กับจีนสมัยใหม่ ทำให้รู้สึกสวยงามแปลกตา เดินเล่นไม่น่าเบื่อเลยครับ ร้านค้าแต่ละร้านมีการตกแต่งแปลกใหม่น่าสนใจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวชมและถ่ายรูปกันอย่างไม่ขาดสาย ตลอดเส้นทางที่ได้เดินเล่น จะได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมจีนโบราณได้ทุกพื้นที่ โดยที่จีนมีการอนุรักษ์บ้านเมือง ตึก กำแพง แม้แต่ทางเดิน ให้คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นจีน
回眸一见佳人仙女，纸扇轻摇随风过。
วัดหวู่กง ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง บรรยากาศเงียบร่มรื่น มองลงมาเห็นทัศนียภาพด้านล่างที่สวยงาม ที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือสภาพแวดล้อมของวัดได้ถูกบูรณะจนสมบูรณ์ ทั้งที่ไปเดินเล่นแล้วเรายังให้ความรู้สึกว่าได้อยู่ในยุคโบราณอีกด้วย หลังจากที่เดินเล่นจนเหนื่อยแล้ว ก็พลาดไม่ได้ที่จะไปหาของกินที่ถนนคนเดินเหอฝางเจีย
飞雁南飞，何时
โอ้ยเส้นเป็นกิโล
อันนี้บะหมี่เนื้อ
เส้นเป็นกิโลแล้วมั้งเนี่ย
岁岁年年，明月下我独醉。
อันนี้โยเกิร์ตนะครับจากเมืองจีนรสชาติคล้ายๆโยเกิร์ตบ้านเราแต่ว่าจะขายอยู่ขวดละประมาณสิบห้าหยวน
เหอฝางเจีย หรือเหอฟางโอสตรีท เป็นถนนคนเดินอายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปี เป็นย่านการค้าที่สำคัญมากๆ มีมาตั้งแต่สมัยอดีต มีร้านค้า ร้านอาหารเต็มสองฝั่งข้างทาง เป็นสถานที่สวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปแบบชิคๆอีกหนึ่งที่ครับ เหอฝางเจีย เป็นแหล่งการค้ายอดนิยมที่มีผู้คนคับคั่งมาก เดินกันได้ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนกลางคืน เพราะว่ามีการขายของที่หลากหลาย สินค้ามีความน่าสนใจ สามารถเดินเลือกได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อครับ ใครที่ต้องการของฝากกลับไปฝากคนที่บ้านแล้วก็ ผมแนะนำให้มาเดินที่นี่เลยครับ ได้ทั้งภาพสวยๆ ของฝากแปลกๆ และยังมีของกินให้เราเลือกกินอีกมากมาย รับรองว่ามาที่เดียวคุ้มครบจบแน่นอนครับ
อันนี้พาเข้าไปในร้านขายของประเทศจีนครับ ว่าเขามีการขายแบบใช้การเอาวิวให้ลูกค้าเดินเข้าไปเที่ยวชม เปรียบเสมือนเราเข้าไปในถ้ำอ๋อ
แนวคิดการค้าขายที่แปลกตาในเมืองจีน
คือทางเข้าตรงนี้ก็เป็นร้านขายของ
สามารถพบเห็นได้เป็นจำนวนมาก
แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะขายของ
คือมีการสร้างจุดขาย โดยนำสิ่งแปลกๆที่น่าตื่นตาตื่นใจมาหลอกล่อให้เราเที่ยวชม
ข้างในก็จะขายของหลากหลาย
พอรู้ตัวอีกที ก็เดินเข้ามาอยู่ด้านในของร้านเรียบร้อยแล้วครับ
มีสินค้าเยอะมากนะครับ ข้างใน เลือกได้เยอะแยะ อันนี้เป็นแหล่งถนนคนเดินที่คนจะมาไลฟ์ TikTok นะครับ ก็จะมีการไลฟ์ TikTok
ระหว่างทางที่จะเดินไปทะเลสาบซีหู ได้พบเจอกับคนจีนที่จะมาไลฟ์ TikTok ขายของกันตามข้างทางอยู่เป็นจำนวนมาก และไม่ไกลจากถนนคนเดินมากนัก เราจะพาทุกคนมาเที่ยวชมทะเลสาบซีหู เป็นจุดเช็คอินยอดนิยมที่ไม่ว่าใครที่มาหางโจวก็ต้องมาที่นี่ครับ
มีผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลย ครับ ส่วนบริเวณข้างๆก็จะมี คนมานั่งสเก็ตภาพวาดรูปกันเป็นจำนวนมาก ก็มี นางแบบ
ทะเลสาบซีหู ไข่มุกแห่งเมืองหางโจว เป็นที่กล่าวขานกันว่างดงามมาก ถึงขนาดที่มาโคโปโล นักท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงชาวอิตาลี เคยเดินทางมาชมทะเลสาบซีหูและกล่าวขานว่า ตัวอยู่ซีหู เสมือนนั่งอยู่บนสวรรค์ นอกจากนี้ทะเลสาบซีหูยังมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับเรื่องนางพญางูขาวอีกด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นไอติมจากหางโจวนะครับ ขายถ้วยละ สามสิบห้าหยวน อืม <coughs> กินดูบรรยากาศรสชาติ สู้ของที่ไทยเราไม่ได้ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ปัจจุบันทะเลสาบซีหู เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง มีผู้คนเข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศและชมความสวยงามของทะเลสาบเป็นจำนวนมาก มีกิจกรรมล่องเรือในทะเลสาบ อัตราค่าบริการประมาณ เจ็ดสิบ หยวนหรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท หลังจากเที่ยวชมบรรยากาศของเมืองหางโจวกันตั้งแต่เช้า ก่อนที่จะเดินกลับที่พัก ขอเดินย้อนกลับไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนของถนนคนเดิน เหอฝางเจียกันก่อนสักหน่อยนะครับ ว่าบรรยากาศยามค่ำคืนจะเป็นอย่างไร
นี่ตลาดกลางคืนของประเทศจีน
ที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือมีการตกแต่งร้านและไฟอย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเดินมาแล้วทั้งวัน แต่ยังรู้สึกว่าสวยงามจนอยากเดินต่อได้เรื่อยๆเลยครับ
ยามค่ำคืนก็จะมีคนมาเดินที่ถนนนะครับ เต็มสองฝั่งข้างทางก็จะมีร้านค้าให้เราได้เดิน มีไฟสวยงาม ครับ แล้วก็มีสินค้าให้เราเลือกหลากหลาย
โซนนี้เป็นโซนสินค้าแฮนด์เมดหรือเป็นสินค้าที่ทำด้วยมือเป็นส่วนใหญ่ สินค้าจึงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก แต่สินค้าอาจมีราคาแพง ซึ่งการซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับต้องบอกเลยว่าถนนเส้นนี้มีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวตลอดทั้งวัน สมแล้วที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งการค้าที่มีชื่อเสียงและมีประวัติยาวนานของหางโจวที่หนึ่งเลยทีเดียว
高光剪影花落，江湖雨迷途婆娑。孤灯残留星火，一人回首眼泪落。我宣
นอกจากโซนสินค้าของฝากที่มีของขายกันอย่างน่าสนใจแล้ว เราจะพาไปเดินชมโซนขายของกินที่มีของกินหลากหลายให้เลือกทาน ทั้งของคาวของหวานเยอะแยะไปหมดครับ
ฉางอู่ลู่ครับ อันนี้เป็นเตาไฟปลอมหลอกๆของคนจีน ก็ขายอันนี้ ไก่อบใบบัว น้ำส้มแท้ครับ แก้วละ ยี่สิบห้า หยวน เป็นส้มคั้นสด ใช้ส้มประมาณสักสิบลูกครับ
มีของขายเยอะมากจนไม่รู้จะเลือกทานอะไรกันดีเลย คืนนี้ขอกลับไปพักและหาอะไรทานก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทุกคนนั่งรถไฟความเร็วสูง ย้ายเมืองไปหาสถานที่ท่องเที่ยวกันใหม่นะครับ ร้านอาหารข้างทางของจีนจะตกแต่งให้สวยงามเพื่อดึงดูดให้อยากเข้าไปลองทานอาหารด้านใน และนี่คือหม้อไฟหม่าล่าและเนื้อแกะย่างหม่าล่าของขึ้นชื่อของจีนอีกอย่างหนึ่งครับ
วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูครับ เป็นร้านนั่งชิลของที่จีนนะครับ ก็ร้านอย่างนี้ก็จะคนก็จะนั่งชิลๆกันแบบ
และก่อนนอนคืนนี้ขอพาทุกคนแวะชิมน้ำผลไม้ริมทางยามค่ำคืนเพื่อจะได้นอนหลับฝันดีครับ
แล้วก็มีการสั่ง น้ำแบบนี้ดื่ม
และ อี พี นี้จะพาทุกคนนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงของจีน
ตอนนี้หลังจากสแกนตั๋วเข้ามาก็เราจะมาเตรียมตัวขึ้นรถไฟความเร็วสูง เดี๋ยวไปถ่ายกันอีกทีด้านในนะครับ เพราะคนค่อนข้างเยอะ